พี่ไม่เคยเสียใจเลยที่โหวตหนูออกอะที่ต่อย
โอ้โหโคตรชั่ว
ดีใจมากกว่า
สวย โอ้โหตาสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้เป็น มันอะไรจะขนาดนั้น โอ้โหมันก็จะเกินกันไป โอเค ห้องไฟต้องรีบๆหน่อยนะครับน้อง เอิบ เอิบ เอิบโอเค โอ้โหคุณเอวีคุณทำอะไร ผมส่องด้วยคนได้เปล่า ไม่มีวี่แววเลย อย่าครับผม ผมไว้ใจคุณ หุย
ที่ไหน
วู้ฮู้ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูตาย ก่อน
พี่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าพี่เดินมาจากด้านบนใช่ไหมมาจะมาหน้ายาน
อือฮึ
พี่เห็นสอง yellow ยืนคู่กันอยู่ แล้ว yellow ฆ่า yellow แล้วก็โดดลงท่อ
เนาะ
คุณโบยหรือเปล่า
ต่อหน้าต่อตาพี่เลย
คุณเป็นเองหรือเปล่า
ไม่โบยอันนี้ไม่โบย
พีทปกป้อง
ไม่โบยปกป้องใช่เหรอ
ก็ปกป้องทุกคนปะ
อ๋อ
นิทานนิทานคุณสนุกมากเลยครับ
ถ้าไม่ใช่โหวตผมได้นะรอบหน้าบอกเลย
ได้
ผมเชื่อพี่โบ๊ทผมเชื่อพี่โบ๊ทแต่ว่าพอพี่โบ๊ทเป็น
ชัวร์มาก
impostor พี่โบ๊ทก็เนียนไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่คราวนี้ผมผมจะเชื่อพี่สักครั้งหนึ่ง
ใครจะเป็น impostor สามตาติดต่อหน้าต่อตาเลย
ยุติธรรมให้ตัวเอง เอ้า
สวยผมบวชเรียบร้อย
พี่ทำไมไม่โหวตอ่ะ
ใช่ เขาปิดกันไอ้นี่ไว้ป่ะ ปิดตัวบอกไว้อะมันไม่บอกเฟซเราอยู่ห้องแอดมินแอดมินจ้ะหนูน้อยขอทีเดียวผ่านนะ เฮ้ย สวยปิดไฟอีกเย้วเขามองไม่เห็นอะไรเบยใครเป็นคนปิดวันหน้า เขาดาวน์โหลดอยู่นะครับ อ้าว โดนขัง เอ้า
ตรงไหน
Everybody ผมเจออยู่หัวยานครับผม
มันมีตั้งหลายหน้าเครื่องบินตรงไหน
หน้าเครื่องบินมันก็มีฝั่งเดียวอะ
ขวาเหรอ
เอาเป็นว่าหลังจากออกซิเจนแล้วเดินลงมาล่างนิดนึงอะตรงขวา
ตรงหัวยานเลยเหรอ
ใช่หัวยาน
ใช่
ภูมิอยู่ไหน
ผมเพิ่งรูดบัตร
ผมวิ่งมาจากด้านบนน่ะ ไม่เจอใครนะวิ่งมาจาก
ผมเพิ่งรูด
ใครบอกเพิ่งรูดบัตรนะตะกี้พูดใหม่ดิ
ด้านบนน่ะไม่เจอใคร
ผมรูดบัตรแล้วก็วิ่งขึ้นไปดาวน์โหลดตรงข้างบนสุดแล้วก็
ผมอยู่ห้องแอดมินตลอดทำไมผมไม่เห็นคุณวะ
ผมรูดบัตรตอนแรกผมลงมาพร้อมกับเชอร์ล็อกแล้วผมก็ออกไปดาวน์โหลดไฟล์ข้างนอกแล้วผมก็วิ่งลงมาข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนไม่เห็นเลยเดี๋ยวก่อนนะสบาย
ไม่เห็นได้ยังไง
กูไม่เห็นมึงเลย
อันนี้
เพราะผมก็อยู่ห้องแอดมินด้วยผมก็ไม่เห็นเขา
อยู่ใช่ไหม อ้าวเอาไงอะ
สวยผมบอกเลยผมผมโดนนัวผมบอกเลย
แป๊บนึงแล้วใครมันโหวตพี่วะ
พีทเอง
พี่ไม่รู้อ่ะ
ทำทำตัวอย่างนี้เนี่ย
แต่พี่สงสัยสีชมพูอ่ะ ตอนเนี้ย
ใช่
เออไม่นะแต่ว่าไอ้เจ๋งพอมันเป็นมันก็แบบมันไม่ได้พูดเงี้ย สไตล์การพูดมันมันก็มันมันก็น่าจะคลีนนะแต่เนี้ยเช็คดูสีชมพูไม่กล้าหรอกเดินเข้ามาไม่ทำ quest เงี้ยต้องใช่แน่ๆเอาดิอดใจไหวเปล่า คุณพีทลูกพีทเด็กเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเติมน้ำมันมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยพี่โบ๊ทเป็นแน่บอกเลยเราฆ่าคนแน่ๆเลยผมบอกเลย ในห้องนี้ต้องเสร็จสักคนหนึ่ง บอกให้ เฮ้ย โอ้โห คุณจริงๆเหรอที่เขาโดดท่อโชว์เมื่อกี้นี้แสดงว่าเขาต้องเป็นกับพี่โบ๊ทแน่ แต่ถ้าเกิดพี่โบ๊ทกำลังวิ่งไปตรงห้องเกิดแสดงว่าพี่โบ๊ทไม่ได้เป็น
สีชมพูชัดเจน
สวย
สีชมพูโดดท่อ
ว่าแล้ว
ไม่ใช่ อย่ามามั่วคุณคนใส่
ไม่เกี่ยว
ฮันแน่
ร้ายคุณคนใส่ร้ายนี่
วิ่งกันเนี่ยโคตรเหนื่อยนะสีชมพูโดดท่อนี่วิ่งกันเลย
ดูหนูก็เล่นเดดบาย
สีชมพูไม่ได้โดดท่อทุกคน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีชมพูไม่ใช่ผมอาจจะตาลายอาจจะเป็นสีขาวก็ได้
พี่ถ้าเกิดสีชมพูไม่ได้เป็นเราวิ่งกันเถอะ
สวย ชนะ เขาโดดท่อโชว์จริง
พี่โบ๊ท ผมไม่เชื่อใจพี่อีกต่อไปแล้ว
เขาโดดเชือด
เนียนเกิน
เฮ้ยพี่
เขาโดดจริงเขาโดดจริง
พี่ไม่ได้เป็น
ทำไมทำไม yellow รีบตายจัง
เนียน
พี่โบ๊ทไม่ได้เป็น
เนี่ยโคตรนักสืบ
พี่
Yellow ค่ะ Yellow
พี่ไม่ดับ
ตาสุดท้ายได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ทำไมอะ
ได้ได้
ใช่ครับใช่
สวยสวยอีกสักตาหนึ่งผมยังไม่เคยเป็นเลยเนี่ย
ให้ปรับ ป่ากันเองเฉยเลย
โอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นวันนี้ไม่ได้เป็นเลยเอาจริง Yellow อย่าทำเขานะอย่าทำเขานะ Yellow อีกตาหนึ่งตาท้ายเราจะได้จบกัน
สีเหลืองครับสีเหลือง
สีเหลืองโดดท่อ yellow เหลือง
สีเหลืองครับสีเหลืองครับ
หืมผมทำอะไร
คุณฆ่าน้องผม
โดดท่อ
ผมเป็น engineer ผมซ่อมท่ออยู่
พี่เป็นช่างแอร์ในตำนานใช่ไหม
โอ้โหไม่ต้องคิดกันเลยเนาะ
<laughs>
ครูครับผมเห็นเขาไปด้วยกัน
โบทตัวเองด้วยก็ได้
สวยงามมากเต็มกราฟ
ใครโหวตผม
ไว้
พี่แน่เลย
เฮ้ยทำไมใส่ร้ายพี่ตลอดเลยวะ
พี่ชอบโหวตหนูไง
น่าสงสัยอ่ะ
เป็นบ่อยอย่างวะ
สวย ก็เหลือแค่คนเดียวสินะ
ไม่ได้เป็น
Come on โอเค ลงไปอัพโหลดก่อนดีกว่าว่าทำไมยืนนิ่งอ่ะสองคนนั้นน่ะ อย่ามานิ่งนะเว้ยใครปิดไฟ มันต้องมีคนมาจัดผมแน่เลยห้องไฟเงี้ยมัน ล่อตาล่อใจมาก อร่อยอ่ะบอกเลยทำเขาเด้ออย่าทำเขาเด้อ มาเลี้ยวมาเลี้ยว เอาว่ะ เอมอย่างแม่น ไม่ไม่ทำกันสิบสี่ โอเคมีใครยังไม่เอ่ยแถวเนี้ย ไม่มีนะ ขอแบบทีเดียวผ่าน เอา สวย เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ เติมน้ำมันก่อนแล้วเติมน้ำมันก่อนแล้ว อีกถังหนึ่ง let's go มันเป็น quest สุดท้ายของเราแล้ว มับเข้าให้ เฮ้ย พี่นายาพี่นายา เรียบร้อย ผมทำ task เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเด้อเสร็จแล้วเด้อเพื่อนฝูง ไปไหนกันนะ สีดำมาคนเดียว สีดำมาคนเดียว
ใครยัง quest ไม่เสร็จอะ
ผมทำ task เสร็จหมดแล้วครับ
เหลือ quest หนึ่ง
ไอ้สุดท้าย
ผมทำหมดแล้ว
เหลือ quest เดียว
ก็ เสร็จแล้วคุณโหวตก่อนเนี่ยผมเลยทำไม่เสร็จ
ผมผมสงสัยสีดำอ่ะบอกเลย
เออผมก็สงสัยสีดำ
สีดำ
สีดำเดินมาคนเดียวเลยตะกี้เนี้ยน่าสงสัยโคตร
เหมือนกัน
ปล่อยผมสามวิให้ผมต่อสายไฟเสร็จมันจะได้จบ skip แล้วก็ปล่อยให้ผมไปซ่อมสายไฟของผมต่อเลยครับมันอันสุดท้าย
ได้
ใช่ผมผม
ผมว่า
skip ผม skip
ผม skip นะ
นอกยานสายไฟก็เสียอยู่นะ
ใช่
ลองไปซ่อมนอกยานดูไหม
หรือว่า
ผมซ่อมนอกยานเรียบร้อยแล้วโอ้โหดีนะ
ไหนใครบอก skip เนี่ย
ผมไปผมผม skip อะสามข้างล่างของผม
ผม skip นะ
ผมทำกับ
ผม skip เมื่อกี้
ใส่เสื้อหนาๆใส่กางเกงหนา
เอาสีดำยังไม่ได้ไปนี่โอ้โหสีดำเราจะวิ่งตามสีดำมาทำไมล่ะ มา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 รวมกันรวมกันเพื่อนฝูงรวมกันเราอยู่แยกหมูเราตาย พี่โบ๊ทอะเนียนที่สุดบอกเลย อ่าอยู่กันสี่คน
ๆคือผมอะ quest เสร็จหมดแล้วเหลือใครที่ทำ
เออนี่ก็ quest เสร็จหมดแล้วผีทำ quest เสร็จยัง
ผมเสร็จแล้วเด้อ
เสร็จแล้ว
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
ผมเสร็จหมดแล้วผมเสร็จหมดแล้ว
เออเสร็จแล้วทำไมมันไม่จบอะ
จริงเหรอ
นี่ผมเปิดฝาท่อล้างกันแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยว
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
ก็เลย
สีดำ สีดำ สีดำ
แล้วดูว่ามันจบไหม
ได้ผมโหวตสีดำ
ผมหมด
เฮ้ย ๆ ทำไมโหวตแล้วอะ
ก็ทุก
ผมพูด
ผมอยาก
ก็ทุกคนชัวร์กันขนาดนั้น
เล่น
ไปสิ
โอ้พี่มาเออนั่นแหละ
เอาพี่กับตัวเอง
แล้วดู
สวย
แล้วดูแล้วดูผลแล้วดูผลนะ
เต็มกราฟเลย
ใช่ขอใช่
ใส่เสื้อหนาๆไว้นะใส่เสื้อใส่กางเกงหนา
พี่โบ๊ทแน่เลยกูว่า
ไม่เห็นจบเลย
อ้าว quest ขึ้น อ้าว quest ขึ้น เอาแล้ว คุณผู้ชมครับ เอาแล้ว quest ขึ้นเฉยเลย ผมทำให้เป็นอะ quest นี้เอาจริงเถอะ <laughs> แต่ว่าพี่โบ๊ทอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยผมสงสัยพี่โบ๊ทสุดละเพราะพี่โบ๊ทเป็นทีไรเนียนเกินโอเครวมรวมกันสี่คนเลยนะ ถ้าเกิด impostor เหลือสองอะจบเลย จบแล้วอะมันต้องเหลือหนึ่งคนเท่านั้นน่ะบอกเลย เอาละ สี่คนนี้น่าจะ clean นะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ้าว
เย้
ๆทำ
ผมได้บ้า
ไม่จบ
โทษทีโทษทีโทษทีลืมลืมลืมดูเลยอันหนึ่ง
อ้าว
อ๋อ ไม่เป็นไรอะ สีดำแค่ตายฟรีเอง
<laughs>
สีดำตายฟรีเองไม่เป็นไรหรอก <laughs>
อะไรวะ
โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันนะครับ
โดนก่อนตาแรก
ครับขอบคุณครับ
เราต้องส่งออกไปก่อนไม่ว่าเขาจะเป็น
ขอบคุณครับ
crewmate หรือเขาจะเป็น impostor เราต้องเอาเขาออกไปก่อนจากเกม
ถามจริงที่นี้มีอะไรมีเหตุผลบ้างไหมเนี่ย
<laughs>
อะไรวะ
จริงไม่น่าเลย
บุยบุย
<chuckles>